ในกรณีนี้นะครับผม ใช้ได้ในหมายที่เป็นลักษณะโคลนเลนนะครับ หรือ เป็นใบไม้ทับถมกันหรือว่าเป็นหญ้าหรือว่าปลากินเบากินระแวงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาไปใช้ได้นะครับผมแบบนี้ยกถอน เป็นตัวไหลจมเป็นตัวนะครับ แบบนี้ เขาจะเรียกกันว่าเป็น ไม้ตาย เซตศูนย์นะครับผม ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2นะครับผมไม้ตายอีกเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งให้เบากว่าเดิมคือเซตศูนย์อีกครั้งนะครับ ไม้ตายหนักไม้ตายเบาเขาตั้งกันยังไงนะครับผมส่วนตัวผมก็จะตั้ง เซตศูนย์นะครับเป็นหลักเลยนะครับผมเราจะเริ่มกันด้วยวิธีนี้กันก่อนเลยครับผม ไปติดตามชมในคลิปนะครับ
ตู้กับข้าวแม่ออนอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับป้อติ๊ดปลาป่า Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะได้พบกับ โหลตั้งทุ่นนะครับของเรา นานแล้วนะครับไม่ได้เจอกันกับ เจ้าโหลตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะตั้งแบบ พื้นฐานเลยนะครับผม พื้นฐานไม้ตายนะครับ เริ่มกันที่ไม้ตายก่อนนะครับผมคลิปนี้ โดยผมก็ได้จัดเตรียมชุด ขึ้นสายไว้เรียบร้อยนะครับผม ชุดสายของผมก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลูกหมุนนะครับลูกหมุนตัวเล็กนะครับผมแล้วก็มี stopper ตัวนี้นะครับ stopper นะครับตัวนี้ผมใส่ไว้2ตัวนะครับ แล้วก็มี stopper ตัวนี้อีก2ตัวนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้เป็น ตัวเสียบทุ่นนะครับ ตัวเสียบทุ่นนะครับ แล้วก็มี stopper ตัวบนนะครับอีก2ตัวนะครับผม แบบนี้นะครับผม ความจริงมันก็จะใส่ stopper ประมาณสัก5ตัวนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมใส่ไป6ตัวนะครับผมเผื่อแบ่งตะกั่วนะครับ เผื่อว่าเราตกทุ่นใหญ่ต้องแบ่งตะกั่วนะครับผมต้องแบ่งขึ้นมาข้างบนก็ต้องมี stopper ไว้ล็อกให้มันอยู่ข้างบนนะครับผมนี่นะครับผมใส่ตะกั่วข้างล่างข้างบนนะครับ stopper ของผมก็จะมี6ตัวนะครับผม ส่วนทุ่นวันนี้ ผมเลือกใช้ทุ่น ตัวนี้ครับ ทุ่นตัวนี้เป็นทรงเหมาะมากนะครับตกได้ทั้ง balance และไม่ตายเลยนะ ดูทรงนี้อันนี้เป็นทุ่นปลาทองนะครับทุ่นปลาทองของอาจารย์เปิ้ลนะครับผม วันนี้เราจะมาเซต ไม้ตายนะครับผม ครับ ไม้ตายหนักไม้ตายเบาเขาตั้งกันยังไงนะครับผมส่วนตัวผมก็จะตั้ง Set 0นะครับเป็นหลักเลยนะครับผมเราจะเริ่มกันด้วยวิธีนี้กันก่อนเลยครับผม ไป ติดตามชมในคลิปนะครับคำว่าไม้ตายนะครับก็คือตะกั่วต้องแตะพื้นนะครับผม ตะกั่วด้านล่างนะครับต้องแตะพื้นนะครับ หรือว่าลูกหมุนนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับต้องแตะพื้นถ้าแตะพื้นก็คือไม้ตายนะครับผม เริ่มแรกเลยเราก็ เช็คตะกั่วก่อนนะครับผม วันนี้เราใช้ตะกั่วค่อนข้างใหญ่ จะยากมากนะครับกับการ ตั้งทุ่นหางตันนะครับ เพราะว่า ผมเองก็มีแต่ตะกั่วใหญ่ ตะกั่ว เช็คก่อนนะครับ พัน ขั้นแรกก็คือ พันตะกั่วนะครับแล้วก็ให้ทุ่นมันจมลงไปนะครับ ของผมพันแล้วก็จะมาพันกับ เข้ากับสายเอ็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณว่าเป็นตะกั่ววิ่งนะครับ อย่างนี้กันนะครับให้ ทุ่นมันจมลงไปก่อนนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะจมแน่นอนนะครับเพราะว่าเยอะมากนะครับ ลงไปเลย ครับ ตะกั่วก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับผมลูกหมุนแตะพื้น ตะกั่วก็เอียงเอียงนะครับผม ทุ่นนะครับ หางทุ่นจมลงในน้ำนะครับ
แต่งตะกั่วนะครับผมให้ทุ่นค่อยๆจมลงไปช้าๆนะครับ
ประมาณนี้นะครับ
เน้นว่าช้าๆนะครับ เมื่อได้แล้วก็ไปหาระดับน้ำครับ
ครับขั้นตอนต่อไปก็เราจะเลื่อน stopper ขึ้นมานะครับผม วัดระดับน้ำนะครับ วัดระดับน้ำเลื่อน stopper ขึ้นมาให้ทุ่นห่างมา หางทุ่นนะครับโผล่มาสัก หนึ่งข้อสีนะครับผมให้ได้ระดับน้ำนะครับ โอเค ลองดูนะครับ การวัดระดับน้ำนะครับนี่ครับ หางทุ่นโผล่มาหนึ่งข้อนะครับผม แล้วก็ นอกนั้นก็อยู่ในแนวดิ่งนะครับ ตะกั่ว แตะพื้น นะครับ แบบนี้เราก็จะได้ระดับน้ำนะครับ ในการที่เราจะทอยวัดระดับน้ำนะครับผมทอยให้แบบ ลงในแนวดิ่งนะครับก็ประมาณ วัดในจุดตกที่เราต้องการตกนะครับผมให้มันตั้งค่อนข้างจะตั้งฉากที่สุดนะครับผมก็จะได้ระดับน้ำแบบนี้มานะครับ ถ้าวัดระดับน้ำ ได้แม่นยำนะครับการตั้งทุ่น ก็จะแม่นยำ อาการทุ่นก็แสดงออกมาแม่นยำเช่นกันนะครับ ครับผมเมื่อเราได้ระดับน้ำแล้วนะครับ เราก็จะเลื่อน ทุ่นลงมานะครับ เลื่อนทุ่นลงมาเท่ากับความยาวของทุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณเท่ากับความยาวของทุ่นเรานะครับ เลื่อน stopper ลงมานะครับ แต่อันนี้เรา มัน หลอดมันค่อนข้างสั้นนะครับผมจะเลื่อนลงเลื่อนให้ทุ่นเราจมลงไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องเหลือ stopper ตัวบนไว้นะครับ stopper ตัวบนที่เราวัดระดับน้ำนะครับ เหลือไว้นะครับตัวบนนะครับ ตัวนี้นะครับตัวสีดำนะครับ แล้วก็เลื่อน stopper ตัวบนลงมา1ตัวนะครับ เหลือ stopper ตัวบนไว้เป็นระดับน้ำ1ตัวนะครับ เอาโยนลงไป ทุ่นจมนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ ตัดแต่งตะกั่วนะครับ ให้ทุ่นโผล่ขึ้นมาปริ่มน้ำหรือว่าโผล่ขึ้นมา1ข้อสีนะครับ เราก็จะเริ่มตัดแต่งกันเลยครับ การแต่งตะกั่วกับ ทุ่นหางตันเล็กแบบนี้นะครับ ยากพอสมควรนะครับผม ยังจมอยู่เนาะ จมอยู่นะครับตัดออกอีกนะครับ ลองเช็คดูอีกทีนะ เวลาตั้งทุ่นพยายามสะบัดสายนะครับให้จมน้ำนะครับ โอเคเรียบร้อย ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม หางทุ่นนะครับก็จะโผล่มาปริ่มน้ำแบบนี้นะครับ สายอันนี้สายไม่จมนะครับนี่ถ้าสายไม่จมมันจะหลอกเราแบบนี้นะครับนี่นะครับ สายจมลงไปนะครับ หางทุ่น ก็จะโผล่มาปริ่มน้ำนะครับ ตะกั่วลอยจากพื้นนะครับผม อยู่ในแนวดิ่งเช่นเคยแต่ว่าตะกั่วกับลูกหมุน ไม่แตะพื้นแล้วนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่า เซตศูนย์นะครับ แบบนี้ เขาจะเรียกกันว่าเป็น ไม้ตาย เซตศูนย์นะครับผม ทุกอย่างนะครับน้ำหนักทุกอย่างจะ balance กันที่ ศูนย์นะครับคือหางทุ่นโผล่มานิดเดียวนะครับคือไม่สามารถรับน้ำหนักได้อีกแล้วนะครับผมคือถ้าเพิ่มอะไรเข้าไปอีกปั๊บก็จะ จมลงไปทันทีนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นไม้ตายเซตศูนย์นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมา เลื่อน stopper ขึ้นไป ในจุดที่เราหาระดับน้ำไว้เมื่อสักครู่นะครับ พอเราเลื่อน stopper ขึ้นมานะครับแตะกับ stopper ที่ ระดับน้ำของเรานะครับผม ทุ่นมันจะโผล่ขึ้นมา1 ถึง 2 ข้อนะครับ คราวนี้เลื่อน stopper ขึ้นมาจุดที่เราหาระดับน้ำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โยน ลงไปปุ้ม ถ้าทุ่นมันเซ็ตได้นะครับ มันจะค่อยๆ ลงไปค่อยๆ ลงแบบช้านะครับ แล้วก็ จะลงแบบนิ่มนวลนะครับ ครับ ตอนนี้หางทุ่นโผล่ขึ้นมากับอีกประมาณสัก ครึ่งข้อนะครับ เป็น1ข้อครึ่งนะครับ นี่นะครับ หางทุ่นโผล่ขึ้นมา1ข้อครึ่ง ลักษณะพื้น ลักษณะตะกัว กับลูกหมุนนะครับ ไม่ชัดไม่ชัด ลักษณะตะกัวกับลูกหมุนเดี๋ยวผมขยับ ลักษณะตะกัวกับลูกหมุนนะครับผมนี่ ลูกหมุน แตะพื้น เบาๆนะครับ แตะพื้นนะครับ ตะกัวยกจากพื้นนิดหน่อยนะครับผม ก็คือ มันเป็นมวลรวมกันนะครับ ลูกหมุนกับตะกั่วเป็นมวลเดียวกันนะครับผม ลูกหมุนแตะพื้นก็แสดงว่าตะกั่วแตะพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราตั้งไม้ตายเซตศูนย์ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ตะขอนะครับ ใส่ตะขอเข้าไปนะครับ ตกได้เลยนะครับ เราจะใส่ตะขอเดียวก่อนเนาะ ขึ้นมานะครับ ใส่ตะขอเลย โดยของผมนะครับ ส่วนมากนะครับ ทุกครั้งนะครับ ผมจะใช้เป็นแบบคล้องนะครับ ก็คือสอดเข้าไปแล้วก็คล้องธรรมดานะครับ ไม่ได้ผูกติดลูกหมุนนะครับ เพราะบางครั้งผมก็ตก ขอเดียว บางครั้งก็ตกสองขอนะครับ เสร็จแล้วใส่ตะขอแล้วก็ตั้งตกได้เลยนะครับ เลยนะครับ หย่อนลงไปเลย ครับผม ตอนนี้เราตั้งตกที่1ข้อสีนะครับ ตั้งตกที่1ข้อสี ทุกอย่างอยู่ในแนวดิ่งนะครับ และ สายหน้าหรือชิ่งหน้านะครับ ราบไปกับพื้นนะครับผม แล้วก็ ลูกหมุนแตะพื้น ตะกั่วของเราก็ ยกๆนะครับ แตะอยู่ที่ลูกหมุนนะครับ โดย แบบนี้ ถือว่าตะกั่วแตะพื้นนะครับ เพราะว่าตะกั่วกับลูกหมุนนะครับ รวมกันเป็นมวลเดียวนะครับ รวมกันเป็นมวลเป็นน้ำหนักตัวเดียวกันนะครับผม ก็คือเป็นคล้ายๆว่าเป็นแท่งขึ้นมานะครับ เมื่อ ลูกหมุนแตะพื้นตะกั่วจึงไม่เอนลงนะครับ สายหน้า ราบกับพื้นแบบนี้นะครับ แบบนี้คือไม้ตายนะครับผม แบบนี้คือตั้งตกได้เลยนะครับ ไม้ตายเซตศูนย์นะครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับผมการตั้งไม้ตายเซตศูนย์นะครับหรือบางคนก็จะเรียกว่าไม้ตายเบานะครับตัวนี้น่าจะเรียกว่าไม้ตายเซตศูนย์มากกว่านะครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2นะครับผมไม้ตายอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้ เราจะทำให้เบาขึ้นมากว่าศูนย์นะครับผมก็คือไม้ตาย ให้เบากว่าเซตศูนย์นะครับ บางครั้งเวลาตั้งไม้ตายแบบเซตศูนย์แล้วนะครับ แต่ อาการทุ่น มันไม่ชัดเจนมันไม่ยกไม่ถอนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า พื้นข้างล่างนะครับเป็นโคลนนิ่มหรือว่า เป็นพงหญ้าเป็นหญ้าเป็นเศษไม้เศษใบไม้นะครับผมซึ่งถ้ามันเป็นโคลนเลนเป็นเศษไม้ใบไม้นะครับตะกั่วของเราอาจจะ จมลงไปนะครับหรือว่าโดนใบไม้ โดนโคลนนะครับทับไว้นะครับ อาการทุ่นจึงไม่ชัดเจนนะครับ เราต้องการให้ตะกั่วของเรานะครับเบากว่าไม้ตายเซตศูนย์นะครับเราจะตั้งแบบไหนนะครับผม ซึ่งเราจะตั้งต่อจากตรงนี้เลยนะครับผมไปลุยกันเลยครับ ครับตัวนี้เป็นไม้ตายที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาเลย ใส่ตะขอไปเรียบร้อยนะครับผม แบบนี้นะครับ ระดับน้ำ เราได้วัดไว้แล้วนะครับผม จากไม้ตายเซตศูนย์นะครับเราอยากตั้งให้เบากว่านั้นนะครับเราก็จะ เลื่อน stopper ลงมานะครับ เลื่อน stopper ลงมา แล้วโยนลงไป ครับ เลื่อน stopper ลงมานะครับ แล้วทอยลงไปนะครับ ทุ่นก็จะจมนะครับ จมลงไป แต่ ตะกั่วของเรา มันจะลอยนะครับลอยอยู่แบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ และ สิ่งที่แตะพื้นก็คือตะขอนะครับ เป็นตะขอนะครับที่แตะพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ ตะขอแตะพื้น ตะกั่วลอยขึ้นมานะครับมันก็ลอยขึ้นมาเหมือนเราที่เราตั้งเซตศูนย์ในตอนแรกนะครับ สิ่งที่ดึงลงไปคือน้ำหนักตะขอกับสายหน้านะครับ ที่ดึงให้ ทุ่นจมนะครับ แบบนี้นะครับก็อยู่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งให้เบากว่าเดิมคือเซตศูนย์อีกครั้งนะครับ ครับผมเมื่อเรา เซตศูนย์เสร็จนะครับแล้วเราใส่ตะขอลงไปแล้วเราคิดว่ามันยังหนักอยู่นะครับผม เราเพิ่มน้ำหนักตะขอไปนะครับเราก็เซตศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่ง โดยหักน้ำหนักตะขอออกนั่นเองนะครับผม แล้วเราจะได้ไม้ตายที่เบาขึ้นมาอีกนะครับ เซตศูนย์อีกครั้งก็คือ ตัดตะกั่วนะครับ ให้หางทุ่นโผล่ขึ้นมา ปริ่มน้ำเหมือนเดิมนะครับผมจากที่มันจมลงไปนะครับ อันนี้เราใส่ ตะขอเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ stopper ตัวที่เราหาระดับน้ำไว้ตอนแรกนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เซตศูนย์ อีกครั้งนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ครับผมหางทุ่นจะปริ่มน้ำนะครับ อันนี้มันอาจจะปริ่มไปหน่อยนะครับผม ถ้าตัดอีกมันก็จะเลยขึ้นมาเยอะนะครับ ก็เอาแค่นี้แล้วนะครับ หางทุ่นปริ่มน้ำ และทุกอย่าง ยกลอยขึ้นมานะครับ ยกลอยขึ้นมา ตัดออกนิดเดียวเห็นไหมครับ ตะขอนี้ไม่แตะพื้นนะครับ
หรือจะตัดให้มันโผล่ขึ้นมา1ข้อสีก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ตรงนี้ตะขอไม่ได้แตะพื้นนะครับ
ประมาณปริ่มน้ำนะครับ
ชุด ทุกอย่าง ชุดตกนะครับ ลอยขึ้นมาโดยหางทุ่นปริ่มน้ำนะครับ นี่คือตัดตะกั่วออกแล้วนะครับผม ครับผม เราเซตศูนย์ครั้งที่2นะครับผม โดย ให้ทุกอย่าง ลอยจากพื้นนะครับ หางทุ่นโผล่มา ปริ่มน้ำนะครับ ได้แล้ว เราก็จะ เลื่อน stopper ขึ้นไปหาที่จุดระดับน้ำเหมือนเดิมนะครับ จุดเดิมที่เราตั้งไว้นะครับ เลื่อนขึ้นไปแล้วลองทอยลงไปมันจะตั้งกี่ข้อนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปดูกันมันจะตั้งกี่ข้อ จากการเซตศูนย์ครั้งที่2นะครับ และ เลื่อน stopper ขึ้นมาที่ระดับน้ำที่เราวัดไว้ตั้งแต่แรกนะครับผม ทุ่นจะโผล่ขึ้นมา3ข้อสีนะครับ หางทุ่นนะครับ แล้วก็ทุกอย่างอยู่ในน้ำ เลื่อนลงไปดูนะครับ เอาตะกั่วแขวนนะครับเป็น ไงครับ และ สายหน้า งอนะครับเป็น J นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ยังไม่เป็นไม้ตายนะครับ ถ้าเราตก3ข้อ มันก็ยังจะเป็น J อยู่นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ เซตศูนย์ รวมตะขอนะครับ ครับผมมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบของการตก J นะครับแต่ เราจะตกไม้ตายนะครับผม แล้วเราต้องทำยังไงครับ เลื่อนหางทุ่นเลื่อน stopper นะครับขึ้นไปอีกให้ได้ความยาวเท่ากับ สายหน้าของเรานะครับ สายหน้าของเราตอนนี้มันประมาณสัก3นิ้วนะครับ นี่นะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับอีกประมาณ3นิ้ว เลื่อนขึ้นไป3นิ้ว ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วหางทุ่นเราล่ะจะตั้งกี่ข้อไปดูกันครับ เลื่อนขึ้นไป3นิ้วนะครับ ได้แล้วนะครับ โดยเราจะ เลื่อนขึ้นมา อีก3นิ้วนะครับ หางทุ่นก็จะโผล่มาเป็น4ข้อสีนะครับผม แล้วก็ ลักษณะ ข้างล่างนะครับผม ลูกหมุน แตะพื้นนะครับโดยไม่แบกน้ำหนักตะกั่วนะครับเห็นไหมครับสังเกตดีๆนะครับผมแตะในแนวดิ่งนะครับออกจะยกนิดหน่อยนะครับผมแต่ สายนอนราบกับพื้นแบบนี้นะครับ ทุกอย่างสาย ทุกอย่างจมหมดนะครับผม และ ตัวนี้ โผล่ขึ้นมา4ข้อสีนะครับผม ครับผม จากการที่เราตั้งทุ่น เซตศูนย์ครั้งที่2นะครับ เซตศูนย์ ตอนที่เราใส่สายหน้าแล้วนะครับผม เราก็จะได้รู้ว่าการตั้งทุ่นไม้ตายนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การหาระดับน้ำนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรารู้ระดับน้ำแล้วนะครับ เราจะเลื่อนให้ตะกั่วลงไปแตะพื้นได้ โดยการคำนวณง่ายๆนะครับผม อันนี้เราเซตศูนย์นะครับทุกอย่างลอยจากพื้น แต่พอตั้งตกให้ตะกั่วแตะพื้นก็เป็นไม้ตายนะครับไม้ตายเหมือนเดิมนะครับผมซึ่ง ในกรณีนี้นะครับผม ใช้ได้ในหมายที่เป็นลักษณะโคลนเลนนะครับ หรือ เป็นใบไม้ทับถมกันหรือว่าเป็นหญ้าหรือว่าปลากินเบากินระแวงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาไปใช้ได้นะครับผมแบบนี้ยกถอน เป็นตัวไหลจมเป็นตัวนะครับ หรือว่า ถ้ามันเป็นโคลนเลนมากๆเราจะตก J เราก็ตกได้แล้วตั้งตกที่3ข้อนะเป็น J นะครับผม J สายหน้าสั้นนะครับผมอันนี้ สายหน้าก็ค่อนข้างสั้นเป็น3นิ้วนะครับผม โอเค สำหรับการตั้งทุ่นแบบนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับผม ตั้งทุ่นไม้ตาย2สเต็ปนะครับวันนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนแค่นี้นะครับผมน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือว่าใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไปก่อนแล้วครับ ตู้กับข้าวแม่ออนอ่ะ